สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้หน้าโดนมดกัด มดหรือยุงไม่รู้ พบกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่รามอินทรานะครับผม ก็ ตีผึ้งต้นเดิมครับต้นเดิมของปีที่แล้วนะครับ มาทำรังทุกปีนะคอนเดิมต้นเดิมกิ่งเดิมฮะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูผึ้งกันครับ นี่ครับผม สวัสดีคนครับ ขู่ฮะได้กลิ่นผมฮะ
กระถางต้องกระถางใหญ่
เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ตีมาขอไปครับ
อ่าได้ได้ได้
ก่อนหน้านี้ตีมาสี่ห้ารังนะครับผมเขาได้กลิ่นผมนะ
โอ้ยนี่ลงตรงนี้ได้เลยนี่ฝรั่งไงเขาชอบแดดหน่อยโอ้ยนี่นี่ลงกิ่งนี้ได้เลย
ดูครับ โอเคครับผมมีน้องวิทย์ขึ้นนะฮะเราไปลุ้นกันด้านบนนะผมไม่รู้จะขึ้นไปถ่ายได้หรือเปล่านะ
มะนาวพันธุ์อะไร
มันไม่มีกิ่งให้ถ่ายนะ โอเคครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวทำครบกันครับ หลังที่อะไหรเราจำไม่ได้แล้ว ที่สี่หรือที่ห้าหรือที่หกไม่รู้ โอเคเดี๋ยวทำครบกันครับ
มันลงไม่ค่อยถึงเลย ต้นไม้สูงเยอะไป
อ่ะสวัสดีคนครับผม
โอ้ลงมาแล้วนี่ ใช่ใช่ลงมาแล้ว
เนี่ยน้องวีกำลังขึ้นไปอะดูนะครับรังนี้ฮะ
เข้าบ้านเลยมันลงมาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปนะครับผม
ใช่ครับใช่
ผมมันได้มุมนี้มุมล่างนะครับผมมันอยากขึ้นไปถ่ายข้างบนได้ภาพที่สวยมาฝากพี่เพื่อนนะครับผม แต่มันขึ้นไม่ได้นะครับมันขึ้นได้แต่มันไม่มีที่นั่งที่ ถ่ายนะครับผม ไม่มีกล้องติดหัวมันเขานะ <laughs> โอ้ย วิทวิทหักกิ่งนั้นออกด้วยกิ่งแดงๆน่ะที่ยื่นไปตรงรังผึ้งอ่ะ เห็นป่ะที่มันแกว่งไปแกว่งมา ให้พี่เพื่อนเห็นชัดๆหน่อย ปีนี้วิสุดยอดเลย หักเลย นั่นแหละเฮ้ยมันบังอันนี้มันบัง ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันอีกช็อตนะครับผม โอเคครับสวัสดีคนครับผมชมกันอีกช็อตครับน้องวิทย์ทักทายผึ้งกันนะฮะ นี่ครับผม โอ้ย เห็นไหมเออเพื่อนเพื่อนโอ้ยอะไรบัง ขออภัยครับ นี่ฮะ หัวน้ำปิดตาสวยนะครับผม ตอนไว้วิทย์ตอนไว้ นี่ฮะ เอาแต่หัวน้ำพอลามคอหน่อยนะ สวยนะครับถ่ายได้มุมนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจุดครบก่อนนะครับ สวัสดีคนครับผม น้องวิกำลังตัดหัวน้ำนะฮะ ครบผมไม่ค่อยติดนะมันเปียกฮะ หน้าฝนนะฮะกทม รามอินทรานะครับตอนนี้อยู่รามอินทราอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ผึ้งลงมาใส่ผมนะครับ โอเคครับผมผมจุดครบอีกทีครับนี่นะครับผม ทันไหมเอ่ยทันอยู่ น้องวิกำลังตัดหัวน้ำหัวน้ำใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพิ่งดูนะครับรังนี้ ไม่หมดเด้อตัดไม่หมด โอ้ยครบกระดับ คลิปอาจจะไม่ยาวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวสรุปผลงานด้านล่างครับนี่นะครับผม ตอนไว้นะฮะ น้องวิทย์กำลังลงมานะครับรอบที่แล้วก็ตอนไว้นะครับแต่หายครับ ลงคลิปแล้วก็หายเลยครับ ตอนไว้นะ มีน้ำลำคอนเลยนะแต่ตอนไว้โอเคครับผม สวัสดีครับเราสรุปผลงานนะครับผม นี่ครับ ลงมาแล้วนะน้ำสวยสีสวยนะฮะตัวลงเยอะหน่อยนะฮะ น้ำก็อยู่ที่ประมาณ สามสี่ โลครับ
ตอนไว้พวกพวกฝั่งนู้นมาแล้ว
ฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ โอ้เอาตัวออกก่อน
ตัวมันพุ่งเข้าหัวน้ำเลย
สวัสดีครับอีกคน <laughs> สวัสดีคนครับ พบกันอีกเช่นเคยช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวาครับ มันก็ยังอยู่รามอินทราครับเหมือนเดิมฮะ ก็ ผึ้งรังใหญ่ครับน่าจะประมาณสองเมตรได้นะ อยู่ในโรงเรียนนะครับผม รามคอนใหญ่มากครับผม ใหญ่จริงๆครับ ต้องตอกทอยขึ้นไปเนี่ยต้นตีนเป็ดนะ ทั้งลื่นทั้งฝนตก โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผึ้งกันครับสวัสดีคนครับ นี่ฮะ ใหญ่มากเขาเปิดหัวน้ำไหมนะ เปิดหัวน้ำโชว์นะ จะขึ้นไปกับน้องวิทย์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม โอเคครับผม ให้กำลังใจกันด้วยกันให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอกทอยก่อนครับสวัสดีเป็นต้นนะครับผมทอยไม่พอนะ ต้องกระดึบขึ้นอีกนะ น้องวิทย์กำลังขึ้นมาครับ เนี่ยอีกประมาณ หลายตัวอยู่ครับ ถึงหลังผึ้งนะโอ้ย เนี่ย ขาดอีกประมาณสี่ห้าตัวนะครับผม สองเมตรนะครับรังนี้ลามคอนใหญ่นะ ไม่รู้ผมจะขึ้นไปถ่ายได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมมาตอกทอยกันครับ ดีก่อนครับผมได้มุมนี้นะ ครบผมไฟก็ลุกตลอดแล้วลมแรงฮะอันตรายครับผม นี่ เพื่อการถ่ายทำที่ดี น้ำลามคอนใหญ่นะครับผม
ลืมเอาเชือกมา
เร็วเร็วเร็ว นี่ครับผม น้ำครับ โอ้ยเพิ่งลงใส่ผมอย่างเดียวเลย โอเคครับผม ถ่ายไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ เพราะผมไม่ดีครับ โอเคครับ โอ้เสียดายคลิปนะครับผม สวัสดีคนครับ เนี่ย ลังเดียวนะครับน่าจะเกือบเกือบยี่สิบโลได้มั้ง หัวน้ำครึ่งลังฮะ ทั้งลามคอทั้งลงมาครึ่งลังฮะ เนี่ย น้ำมันล้วนนะฮะ นี่ครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ฝากกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับกด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีหนครับผม หลังที่ห้านะครับผม โอ้ย หลังหลังแก่จะถอดแล้วแต่ลุ้นหัวน้ำลำคอนนะฮะ มาตีไม่ทันนะฮะ นี่ครับรังผึ้งฮะ ได้แค่มุมนี้นะครับผมมดตะนอยเยอะนะฮะ จุดครบแล้วนะฮะ อาจจะได้แค่มุมนี้นะครับผม จับไม่ขนาดนะ ต่อทอยมา สิบกว่าลูกนะฮะ ถือว่าสูงอยู่นะครับ นี่ครับผม นวิกำลังทักทายผึ้งฮะ หัวน้ำปิดตานะครับรามคอนนะฮะ โอ้ยไม่ขนาดเลย รอน้องวิทย์ขึ้นหน่อยฮะ ถ่ายได้แค่มุมนี้จริงๆนะฮะนะฮะหัวน้ำปิดตาสวยนะฮะ คนก็จะหล่นครบก็จะหล่นนะครับผม โอ้ยลมลมลมพัด เห็นหัวน้ำครับลำคอนนะ ดูฝั่งนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะอาจจะดูเล็กๆนะ เพิ่งจะทิ้งรังนะครับผมแต่ว่าน้ำยังใส่น้ำอยู่นะครับ พอแล้วลูกพี่นั่งคล่อมเลย นั่งคล่อมแล้วปัดอีกทีนึง
ฉันเหมือนคนจะมีแรง
นี่เลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ
ที่
นี่ครับ
ว้าว เหมือนคนไม่มีแรง
นี่ครับน้ำ โอเคนะครับผมรับชมอีกช็อตครับ นี่ครับผมสวัสดีก่อนครับ ก็ ตัดรังทิ้งอย่างเดียวนะครับพอแต่หัวน้ำ เก็บแต่หัวน้ำกลับบ้านนะครับ
เจ้า
รังแก่นะครับ แต่หัวน้ำงามนะครับได้แค่มุมนี้โอ้ยน้ำหยอดรังด้วย ไม่เป็นไรตัดไปเลย
โอ้
น้ำหยอดรัง เสียดายเปล่า ได้แค่มุมนี้จริงนะครับผม ดูครบผมนี่ฮะ
แข็งโป๊กเลย
ตีมาหลายรังนะฮะครบเหลือแค่นี้เนี่ย
ตัดทิ้งเลยนะ
เอาแล้วรีบตัดลูกพี่เอ้ย
โอ้ยมันปาดไม่เข้าเว้ย
มีดโอ้ย เพิ่งต่อยผมอย่างเดียวเลยนะฮะน้องวิกำลังตัดหัวน้ำก้อนแรกนะฮะ เดี๋ยวตัดหัวน้ำก้อนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปก่อนนะฮะผมครบไม่มีแล้วนะครับ โอ้ยประดิษฐ์ประดอย ปัดหน่อยก็ได้ เออ โอเคครับผมสรุปผลงานด้านล่างครับเพิ่งลุมผมละ สรุปผลงานนะครับผมนี่ครับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงสปอนเซอร์ชุดใหญ่นะครับจัดอย่างเดียวครับ สรุปผลงานนะครับน้ำก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดโลนะฮะ ถึงรังจะแก่จะล้างก็แต่หัวน้ำเต็มๆนะฮะน้ำหอมครับหอมมากหวานมาก นะเพิ่งลงนะวิทย์ครบไปไหนวิทย์ ครับ สวยนะ
เย็นจัดเนี่ยอันนี้
ครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับน้ำหอมมากพี่ หอมหอมจริงมันมีประดู่ผสมเนี่ย ประดู่นกยุง
ผมกินแล้วเมื่อกี้
หอม
ทำหลุดมือลงมา
เหรอ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม
อร่อยอยู่นะ
พบใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับฮัลโหล
ย้ายมาเกาะตอนนั้น
นี่รอยมันเกาะ
เฮ้ย
สรุปผลงานทั้งหมดเจ็ดลังนะพี่เนาะ
ใช่ครับเจ็ดลังครับ
ครับวันนี้ครับ
ชิวๆครับเจ็ดลัง
ก็เดี๋ยวเราไปชั่งดูครับไม่รู้กี่โล น่าจะสามสิบสี่สิบโลได้ครับ
ครับ
นี่ครับผม โอเคครับ